นหยังกับลูกกับเมียดอก เข้าไปนี่ บางทีเมียนอนอยู่ไร่อยู่นาเขาก็บ่ค่อยชนไปก็บางทีแป๊บหนึ่งไปจนแจ้ง
แป๊บหนึ่งนะ
<laughs> โดย
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC นักแพงเบิดสุผู้สู่คนเบิดสุหม่องสุบ่อนนะพี่น้องเด้อ พบช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ครับเปิดภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าใกล้สิเข้าสู่ ฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวนาปีแล้วแหละเนาะ เริ่มสุกเริ่มเหลืองแล้วก็มีผู้เกี่ยวนำแล้วก็มีนะพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ก็สิ พาพี่พาน้องเนาะมารู้จักกับอีก ผู้สาวแม่ฮ้างพี่น้องเอ้ยเนาะสาวแม่ฮ้างรุ่นใหญ่ก็แม่นเนาะซึ่งเพิ่นกำลังเลิกลา กับผัวเพิ่นไป สดๆร้อนๆพี่น้องเอ้ยเนาะต้นปลายสาเหตุที่เลิกลาก็ตามที่ได้ยินข่าวมาว่าเรื่องหั้นแหละแนวบ่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะสิ่งเสพติดว่าซั่นซะ อันนี้ก็สิเป็นเฮือนเนาะบ่แม่นเฮือนเป็นเถียงไร่เถียงนาบ่อนเพิ่นอยู่บ่อนเซาเนาะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้าเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเดี๋ยวจังไปเว้าไปคุยแล้วก็ไปสอบถามถึงอดีตและก็เรื่องราว
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ <coughs> สำหรับสาวโสดก็แม่นสาวแม่ฮ้างก็แม่นเนาะแม่ฮ้างใหม่ๆสดๆร้อนๆสว่า โดยสบายดี
สบายดี
ก็หน้าตาเราก็ ตาหลายคู่หลายคนเนาะที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมกันอาจสิคุ้นหน้าคุ้นตาพี่น้องเอ้ยน่าจะเคยเห็นเนาะ อันนี้เป็นเถียงบ่หรือเป็นเฮือนอันนี้
เป็นเถียง
เป็นเถียง
นา
อ๋อเจ้าน่ะมีเฮือนเป็นของเจ้าของล่ะบ่
ก็มีอยู่นำแม่ตู้พ่อตู้นั่นแหละ
โอ้อันนั้นเป็นเฮือนเจ้าบ่หรือว่าเฮือนพ่อตู้แม่ตู้
เฮือนแบบซ่อมแซมของเพิ่นแหละ
โอ
ของข้อยแหน่ของเพิ่นแห้น่
โดยๆแต่ว่า แบบว่าจะมีส่วนนำเนาะอ๋อ
โดย
อันนี้ก็เอาง่ายๆซะคือเป็นเถียงไร่เถียงนาเนาะ
โดย
บ่อนหลับบ่อนนอน ตกแลงนี่เข้าเมือเบิดบ่หรือว่านอนอยู่ไร่อยู่นา
ย้านปีนี้ย้านได้เมืออยู่ปีนี้
บ่มีผู้อยู่นำเนาะ
บ่มีผู้อยู่นำเลย
บ่มีผู้อยู่นำแล้วก็บ่มีแบบผู้นำครอบครัวว่าซั่นซะ
โดย
บ่มีผู้ชายสิอยู่แถวผู้หญิงก็บ่กล้าอยู่เด้เนาะตกแลงเนาะ
โดย
ตกแลงนี่คือสิเงียบแถวนี้เนาะเขาว่า
ข้าวเราเกี่ยวเบิดแล้วมันสิเงียบแล้วบัดนี้
เขาก็ทยอยเข้าบ้านเบิดแม่นบ่
โดย
คือสิบ่มีดอกเสียงตู้เสียงหยังแบบนี้บ่
ก็มีอยู่ผู้เพิ่นนอนไร่นอนนาก็มี เพิ่นบ่ได้เข้าไปเบิดดอกแต่เรามันครอบครัวบ่นี่แหละเนาะเราก็ต้องเข้าแล้วตัวกับลูกตัวคนเดียว เราก็ต้องเข้าไปอยู่นอนนำพ่อนำแม่อยู่บ้านพู้นแหละนำพ่อตู้แม่ตู้พู้นแหละ
เท่าใดเจ้าน่ะมีพี่น้องจักคนพ่อแม่เดียวกันน่ะ
ห้าคน
ก็มีครอบครัวเบิดแหละเนาะ
โดย
จะเป็นลูกกกบ่
บ่ผู้ที่สองข้อย
อ๋อ
มีอ้ายผู้หนึ่ง
ลูกสาวผู้ที่สอง
โดย
มีอ้ายผู้หนึ่ง
โดย
ก็เคยล้มเหลวในการใช้ชีวิตคู่เนาะ
โดย
จุดประสงค์หลักๆนี่เรื่องเดียวกันเลยบ่
เรื่องเดียว
อ๋อบ่มีเรื่องแบบว่า ชู้สาวเนาะ
บ่
ตอน เรื่องเม็ดน้อยพี่น้องเอ้ย ภาษาแถวบ้านเราสิเอิ้นว่าเม็ดน้อย ตัวนี้คือมาแรงเนาะ
โดย
คันได้กินตัวนี้แล้วก็ บ่เอาลูกเอาเมียบ่เอาครอบเอาครัว ก็ยังดีแต่ว่า เขาบ่ได้ใช้ความรุนแรงนำบ่ได้ตบได้ตีบ่ได้ว่าเราแนวนี้เนาะ
บ่
เคยมีอยู่บ่
บ่เคยว่าสิตบสิตีแต่แค่ว่าเรารับบ่ได้เรื่องนี้ซื่อ้
โอ แบบคันบ่ได้กินแล้วก็บ่เฮ็ดบ่สร้างแนวนี้บ่
โดย
คันได้กินได้บัดนี้ไปเบิดมื้อ
ไปเบิดมื้อ
หรือว่าเฮ็ดเบิดมื้อเวียกก็ดี
เฮ็ดคันเขาได้กิน
อ๋อ
เฮ็ดเบิดมื้อกลางคืนก็เบิดคืน
มันแม่นอีหลีบ่คันบ่ได้กินแล้วมีแต่นอนอย่างเดียว
นอน ลุกมากินกินแล้วนอนนอนแล้วกินอยู่นั่นแหละ
<laughs> หากคิดยากเนาะ
โดย
เว้าพื้นว่าอยากข้าวอยากน้ำหั้นนะพอเวลาบัดลุกมากิน
ยากเรื่อง โดย
กินแล้วบัดนอน
<laughs> ผู้เราเป็นลูกเป็นเมียเราก็คองเนาะคองเขาสิลุกมาหาลุกมาเฮ็ด
เออ
เราก็ผู้ลูกน้อยเนาะเราเฮ็ดหยังบ่ได้เราก็คองแต่ผัวและเฮ็ดให้กิน
แม่น บัดนี้ผัวบัดแฮ่งมาท่ากินนำเราซ้ำบาดนี้
<laughs> โดย
เออ
เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังก็ลูกเมียอุ้มไป
อ๋อๆๆๆๆ
ไปนำงัวนำหยังลูกน้อยก็หมุนป่าหมุนดอนไปหั้นแหละ <laughs> ถ้าผัวผัวบ่ลุกจักเทื่อเดะ
เท่าเด้อคนที่อยู่นำกันล่าสุดนี่อยู่นำกันได้จักปี
8 ปีแล้วคนอยู่นำกัน
มีลูกนำกันจักคนนี่
คนหนึ่ง
8 ปีมีลูกนำกันคนหนึ่งแสดงว่าลูกก็หากะมีเนาะ
โดย
หากะเอาแบบว่าหากะพร้อมกันว่าซั่นซะ
โดย
อยู่มานำกันแล้วก็สร้างมานำกัน ลูกก็บ่ทันได้ใหญ่ซ้ำเนาะ
โดย
ได้จักเดือนแล้วนะลูกเจ้าน่ะ
ได้10 เดือน11 เดือนนี่แหละ
10 เดือน11คนบ้านเดียวกันบ่พ่อของลูก
โดย คนในหมู่บ้านนี่แหละ
คนบ้าน โอ้บ้านเดียวกันมันก็ สิบ่ได้ไปทางใดแหล้วซะมันก็สิเห็นกันวนเวียนกันอยู่หั้นแหละ
มันก็ต่างคนต่างอยู่เนาะ <laughs> มันก็บ่เห็นผู้หนึ่งอยู่นาบางเทื่อคนหนึ่งอยู่เรือนแบบซี้นะ
โดยหากเขาก็มีผู้ใหม่แล้วบ่
มันบ่ค่อยได้พ้อกันดอก ก็ยัง บ่มีดอก
ยังบ่มี ยังบ่ทันมีผู้ใหม่เนาะ
โดย
จักเขาสิเอาหรือบ่แหล้วเนาะคันว่าเขาเป็นแนวนั้น
โดยส่วนมากเขาบ่ค่อยสนใจเรื่อง ผู้แสบผู้สาวดอกเนาะ
โอ้
เอาไปมาโทรศัพท์ก็บ่ได้เล่นซ้ำ
ติดต่อก็ยากอีกนะเนาะ
โดย
เขาบ่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้
โดย
มีแต่เรื่องปากเรื่องท้องเขาอย่างเดียว คนพวกนี้นะ คนจำพวกนี้ว่าซั่นซะ
โดย
หากเลิกลากันนี่โดนแล้วบ่ได้จักเดือนจัก
เดือน2 เดือนน่าจะฮอดอยู่
อ๋ออันนี้คือฉีกใบหย่าหงหย่าฮ้างกันเรียบร้อยบ่
เรียบร้อยแล้ว
โอ้เลิกลากันไปพี่น้องเพิ่นก็นอนอยู่แต่ในเถียงนี่กับลูกน้อยๆใครแต่ว่าแบบมีน้องมีนุ่งมาอยู่เป็นหมู่แนวนี้เนาะ
น้องก็หาเขามา
เขาก็มาอยู่
ให้เขามาแล้วบ่มีผู้เกี่ยวข้าวแล้วก็ให้เขามา
อ๋อ
พอให้เขามาเกี่ยวข้าวซอยก่อนจั่งไปใหม่
อืมจั่งไปหาเงินน่ะบ่
โดย เขาก็ไปหาอยากสร้างครอบสร้างครัวเขาหั้นแหละ
ก็แม่นหั้นแหละ
เขายังบ่ครอบครัวเขายังบ่มีหยังเนาะ
แม่นๆๆๆ
เขาก็เลยอยากไปหาก่อน
เจ้าก็เคยอยู่บ่ไปหาเงินฝั่งไทย
ก็เคยอยู่ แต่บ่ทันมีลูกพู้นแหละ
อ๋อ ไปอยู่หลายปีอยู่บ่
3 ปี 4 ปีข้อยก็แต่ก่อนน้องข้อยก็ยังบ่มีครอบครัวเดะ
โอ้ไปกับผัวนี่บ่
โดย
โอ้
น้องยังบ่มีครอบครัวแล้วก็ให้น้องอยู่นำตายายก่อน บัดนี้เขาได้ครอบครัวเขาก็อยากไปหาเป็นของเขาบัดนี้เขาก็เลย
เปลี่ยนกัน
ให้ข้อยมาบัดนี้
เนาะเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันหา
โดย
อืม
เปลี่ยนกันไป
เป็นแนวใดจิตใจเจ้าตอนนี้โอเคแล้วบ่กับพ่อของลูกนี่
ก็โอเคอยู่
ดีขึ้นแล้วเนาะ
โดย
บ่คือแรกๆแล้วเนาะแรกๆมันก็
ตอนแรกๆเราก็ทำใจบ่ค่อยได้ปานใดเนาะ
อืมก็แม่นแหล้วแบบว่าคน
ความผูกพันกันมันอยู่นำกันมานานแล้ว
แม่น แม่นๆๆๆ
ก็คิดฮอดคิดถึงกันแหละ
โดยก็มีแต่แบบเขาเรียกว่าจดจำแต่แบบว่าเรื่องดีๆหั้นแหละสิ่งดีๆหั้นแหละ
โดย
แต่ก็บ่ได้เครียดได้ร้ายให้กันล่ะหวา
บ่ ต่างคนต่างไป
เห็นกันแล้วบ่ตั้งแต่เลิกรากันไปนี่เห็นกันอยู่บ่
เขาก็มาเยี่ยมลูกเขาเทื่อหนึ่ง
หากถามกันอยู่
ก็ถามอยู่
อ๋อก็เว้าปกติเนาะ
โดย
อืม
บ่ได้เครียดได้ร้ายกันหยังดอก
อืมก็เว้ากันปกติ
โดย
ใครแต่เขาบ่เอาลูกเขาเมือนำเนาะ
เขาก็อยากได้แหละ <laughs> แต่บ่ให้เนาะ
อืม
หยังก็เดี๋ยวมันใหญ่มันเที่ยวไปหาเอง
แม่น
มันบ่แม่นว่าไกลเนาะ มันใกล้เที่ยวไปหาปู่ย่าอยากมาเอาไปเล่นไปหยังก็ได้
ก็ได้บ่โอ้เพราะว่ามันใกล้กันเนาะ
ได้ โดย
คันว่ามันไกลก็ยังสิลำบากใจแหน่เนาะ
โดย
ย้านเพิ่นเอาไปเลยแนวนี้หั้นนะ
โดย
เราผู้เป็นแม่ก็คิดฮอดแหล้วถ้าว่ามันอยู่ไกล
คิดฮอดอยู่บ่ได้แล้วเนาะ ขาดพ่อยังสิเอาลูกไปพากอีกมันก็อยู่บ่ได้แล้วเราผู้เป็นแม่
แม่น อื
คิดฮอด
ม คนเคยอยู่เคยกินนำกันพี่น้องมันก็
โดย
ต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อย
โดย
ก็คือตอนนี้ก็ ตั้งแต่เลิกลาเรื่องผู้บ่าวผู้แพ้วนี่คือสิยังสิบ่ทันเว้าถึงดอกเนาะ
โดย
ยังบ่ได้มีผู้ใดแบบว่า มาเว้ามาคุยกับเจ้าดอกนะเอาง่ายๆซะ
โดย
เพราะว่าบางทีก็เขาก็ ยังบ่มั่นใจเดะแบบว่าย้านเพิ่น กลับมาหากันอีกหั้นนะ
โดย ก็แค่ว่าอันนี้ไผก็บ่คิดเนาะลูกน้อยสิเป็นนั่นผู้สาวเป็นโสดแบบซี้ไผก็บ่คิดดอก
แม่น
ลูกน้อยๆสิมาลมบ่าวลมหยังเขาก็ บ่ทันคิดดอก
โดย แล้วก็อีกอย่างก็อยู่บ้านเดียวกันนี่นะ
โดย
หาก เจ้าคิดว่าสิมีโอกาสอยู่บ่ กลับมาหากันอีกนี่นะ
แต่ว่า สำหรับข้อยนี่บ่ช่องสิเป็นไปได้
โอ้ ในใจเจ้าเนาะ
โดย ต้องสิยากแหละ สิกลับมาหากัน
บ่แน่ บ่แน่ได้บางทีแบบเขา ยอมเปลี่ยนเดะซะ
เปลี่ยนบ่ได้ สังเกตมาอยู่นำกันบ่ช่องเขาสิเปลี่ยนได้ดอก
เพราะว่าอยู่นำกันมาก็หลายปีอยู่เนาะ
โดย
<coughs> มันก็น่าสิรู้ใจกันดีหั้นนะ
แต่ก่อนเขาก็บ่ได้เป็นแบบนี้เลย
เป็นแนวใดไปคบหมู่บ่ จั่งว่าเป็นแนวนี้หั้นนะ
น่าจะ เขาไปก็ส่วนมากก็ไปผู้เดียวเขานะ เขาบ่ได้ค่อยว่าไปนำเพื่อนนำหยังแบบ เร่ร่อนนะ
ไปผู้เดียวก็เป็นผู้เดียว
ไปผู้เดียว ไปหาหั้นหานี่ให้กบมากินก็ไปผู้เดียวบ่ค่อยว่าสิได้ไปกับหมู่กับคู่
หากเป็นผู้เดียว
โดย
สร้างเป็นเนาะหรือว่า
อยู่นำกันมาก็หลายปีคันเป็นแบบนี้เราก็อยู่นำกันบ่ได้มาส่ำนี้ดอกเนาะ
แม่นหากเคยอยู่บ่ผิดเถียงกันเคยแบบว่า ลงไม้ลงมือกันอยู่บ่
บ่
บ่เคยเนาะ
ยังบ่เคยตอนนี้
อืม
แต่ก็อยู่เหิงไปนี่ก็บ่แน่เนาะ
เพราะว่า
นี่มันก็
ที่
อยู่
เพิ่นเป็นมาแบบนี้นะ ได้จักปีแหละ ได้จักเดือนแหละ
ปีหนึ่งเลย
โอ้แบบเริ่มมีอาการแบบว่าเปลี่ยนไปหั้นนะเนาะ
โดย
อื
เปลี่ยนไปเขาบ่ค่อยสนหยังกับลูกกับเมียดอก
ม
เขาไปนี่ บางทีเมียนอนอยู่ไร่อยู่นาเขาก็บ่ค่อยสนไปก็บางทีแป๊บหนึ่งไปจนแจ้ง
แป๊บหนึ่งนะ
<laughs> โดย
อืมหากได้หยังบาดนี้กลับมา
มันบ่สมเขาไปแล้วปานใดกะ
โอ้
บ่สมว่าเขาไปหึงไปเบิดคืน ไปหาหั้นหานี่กะ
ไปเล่นบ่จักหรือว่าแนวใด
ก็บ่รู้คือกันเนาะ
ແບບຢ້ານວ່າມີການມີງານວຽກແບບວ່າເຮືອນດີຜີຕາຍນີ້ແຫຼະ ໄປຫຼິ້ນນຳໝູ່ ໄປນັ່ງນຳ
ບໍ່ ເຂົາບໍ່ຄ່ອຍ ໄປດອກ ອັນພວກນີ້ນະ ສ່ວນມາກຖ້າວ່າຄົນລົ້ມຄົນຕາຍກໍມີແຕ່ເມຍໄປຫຼາຍກວ່າ. ຖ້າເມຍຍາກແລ້ວກໍ ຄຳບາງທີເຂົາບໍ່ໄປກໍຝາກເພື່ອນຝາກອີ່ຫຍັງໄປວ່າຊີ້ນະ.
ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້
ເຂົາບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໄປດອກຂອງພວກນີ້.
ແລະເຈົ້ານະ ມີຄວາມຄິດຢູ່ບໍ່ວ່າ ຊິເອົາແນວໃດກັບຊີວິດຕໍ່ໄປ ຫຼືວ່າຍັງຄິດບໍ່ອອກເລີຍຕອນນີ້?
ຢູ່ໄປເລື້ອຍໆຕອນນີ້.
ຢູ່ໄປເລື້ອຍໆເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າເມື່ອຍ ທໍ້.
ບັດທໍ້ກໍທໍ້ຢູ່.
ຢາກມີແບບວ່າໝູ່ເວົ້າໝູ່ຄຸຍແນວນີ້ນະ.
ຢາກມີຢູ່ຄົນຄຸຍຄົນລົມ ພໍໃຈເຮົາກໍຊິໄດ້ອັນນີ້ ໜ້າຕາເຮົາກໍຊິຊື່ນບານໄປເນາະ ມີເພື່ອນຄຸຍເພື່ອນຫຍັງ.
ແບບຈິດໃຈກໍຊິໄດ້ເບີກບານໄປແດ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ມັນກໍຊິໄດ້ຄາຍທຸກຄາຍເສົ້າຫັ້ນນະ.
ດີກວ່າຊິມານັ່ງເຫງົານັ່ງໂສກຜູ້ດຽວເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍຍັງດີຖ້າວ່າມີລູກເວົ້າລູກຫຍັງນຳຫັ້ນແຫຼະ.
ອໍ ຄືຊິບໍ່ເຄີຍຄິດເລີຍເນາະເຈົ້າເນາະ ວ່າຊິເຈີແບບນີ້ຫັ້ນນະ.
ກໍບໍ່ຄິດ ຢູ່ນຳກັນມາກໍດົນແລ້ວ ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍຄິດວ່າ ຊິໄດ້ເລີກກັນຢູ່ບໍ່ ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຄິດນະ. ມາເພື່ອຊິຕັດສິນໃຈໄດ້ຄິດມາແຕ່ດົນນະ ຜົວຊິປ່ຽນໄດ້ບໍ່ ຊິປັບປຸງເພື່ອລູກເພື່ອເມຍໄດ້ບໍ່ ກໍຄິດຢູ່ຕອນນີ້.
ໂອ້ ແລ້ວມັນເຫຼືອອົດອີ່ຫຼີບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ໂດຍ.
ເຫຼືອອົດເຫຼືອທົນອີ່ຫຼີເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ເຮັດບໍ່ຫາ ບໍ່ເຮັດບໍ່ສ້າງນັ້ນ ມັນກະຢູ່ນຳກັນບໍ່ໄດ້ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ຄັນວ່າຜົວເມຍນະ ແມ່ນຢູ່ນຳກັນ ມັນກໍຕ້ອງຊ່ອຍກັນເຮັດກັນຫາເນາະ ມີຫຍັງກໍປຶກສາກັນຫັ້ນລະ. ຈັກຊິວ່າແນວໃດພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້ ຄັນຊິຖາມວ່າ ຄັນວ່າເພິ່ນຊິພ້ອມແລ້ວບໍ່ ຖ້າເກີດວ່າຊິມີຜູ້ໃໝ່ແນວນີ້ນະເຂົ້າມາ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ກ້າຖາມເລີຍ ຢ້ານລາວຍັງບໍ່ພ້ອມດອກພີ່ນ້ອງ
<laughs>
ເພາະວ່າມັນຍັງໃໝ່.
ເຮົາກໍຍັງ <coughs> ກໍຄຸຍກັນ ກໍມີຜູ້ຄຸຍກໍຄຸຍກັນໄປກ່ອນແບບຊີ້ຫັ້ນນະ. ເຮົາເຖິງວ່າ ຄຸຍປຸບຊິເອົາປັບ ມັນບໍ່ແມ່ນແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ <coughs> ອີກຢ່າງເຮົາກໍຄືວ່າແຫຼະເນາະ ລູກກໍຍັງນ້ອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງນັ້ນໝູ່ກໍຊິວ່າ ໂອ້ຍ ຢ້ານລັງກຽດໂຕນີ້ນະ ຢ້ານຕິໂຕນີ້ກໍແມ່ນ.
ລູກເຮົາກໍນ້ອຍເນາະ.
ພາລະກະ ຫ້ວຍ ກໍຊິວ່າຫຼາຍຢູ່ ພາລະເພິ່ນກໍດີ ໃຜຊິຢາກມາແບກຮັບພາລະນຳບໍ່ລະບາດ.
ໂດຍ. ບໍ່ມີໃຜຊິຢາກມາແບກພາລະຄວາມລຳບາກດອກເນາະ.
ໂດຍ ຖ້າມີເດ້ສະ ເຈົ້າຊິໃຫ້ໂອກາດເຂົາຢູ່ບໍ່ ສົມມຸດວ່າ?
ກໍໃຫ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າບໍ່ໃຫ້ ໃຫ້ເລື່ອງໂອກາດ.
ຊິບໍ່ລອງໃຫ້ໂອກາດເຂົາ ແບບວ່າລອງໄດ້ເວົ້າໄດ້ຄຸຍກັນແດ່ບໍ່ ອີ່ຫຍັງແບບນີ້ຫັ້ນນະ?
ໃຫ້.
ເພື່ອວ່າທຸກຢ່າງມັນຊິດີຂຶ້ນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
เว้าพื้นก็บ่แน่ได้เนาะ ถ้าเกิดว่า คือเจ้านี่มีผู้บ่าวมาพัวพันซะ มีคนลมคนคุย คือว่าผัวสิหึง กลับมาหึงมาหวงเมียอีกบ่จักอันนี้
เฮาก็บ่ฮู้แหล้วเนาะว่าจิตใจเขาสิคิดแนวใด
แม่น แบบว่ากลับใจหั้นเด้ซะ กลับมาหึงเมียอีกคือเก่าแนวนี้
บ่ เขาบ่มีสิทธิ์ดอกเนาะ
สมมุติ
เพราะว่ามันเลิกลากันไปแล้ว
กลับมาแต่งอีกนี่สิแพงบ่
แต่ง สมมุติว่าผัวข้อยบ่
แม่น
แต่งเขาก็ เขาว่าเขาเปลี่ยนได้อีหลีก็ฮับข้อยก็ แต่ว่าบ่ทรงว่าเขาสิปรับปรุงตัว อยู่มาก็เฮิงเติบแล้วเนาะ ก็อยู่โดนไปยิ่งบ่คิดฮอดแหละ ตอนแรกเขายังอยู่ได้เนาะ คนเฮามันอยู่กันโดนมันก็เลิกลาห่างเหินไปแล้ว
แม่น
อยู่มาโดนแหละ นี่ก็เขาก็ยังบ่อันนี้อยู่ เขาเปลี่ยนบ่ได้ เขาก็ฮู้โตเขาดีอยู่เนาะ
ยอมเปลี่ยนยอมแปลงเพื่อลูกเพื่อเมียบ่ได้เนาะ ตัวนี้
โดย
ก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็น่าสิเป็นแบบ บางทีก็สิเป็นแบบ เขาเรียกว่าเฮ็ดบุญร่วมกันมาส่ำนั้น ก็แม่นวาสนาเจ้าก็พอส่ำนั้น ได้ฮักได้แพงได้อยู่นำกัน 7-8 ปีเนาะ
โดย
ก็บ่มีไผดอกที่ว่าอยากเป็นแม่ฮ้างพี่น้อง แต่มันก็เลือกบ่ได้หั้นล่ะ บ่มีไผอยากได้หลายผัวนะ เอาง่ายๆ ซะ
โดย
แต่ว่าผัวดีหั้นนะ เนาะ
โดย
แต่ว่าผัวดีเมีย อันนี้ก็บ่เว้าแต่ผู้ชายใด บางทีผู้หญิงก็มีคือกันใดเนาะ
มี
มีทั้งผู้ดีผู้บ่ดีคือกัน ทั้งผู้หญิงผู้ชายหั้นล่ะ ตอนนี้ก็โอเคเนาะ จิตใจเนาะ
โดย
มันก็สิคอยแบบว่าจืดจางไปดอก เพราะว่าเวลาสิเป็นสิ่งเยียวยาเองดอก
โดย
เจ้าก็มีลูกนั่นนี่ อยู่กับลูกกับหยังไปแล้วก็สิคอยลืมไป
โดย
ก็บ่แน่ได้ คันแบบว่าได้มาหากันดูๆ มาเจอกันตลอดนี่นะ
เขาบ่ค่อยมาดอก เขาก็ฮู้อยู่เนาะ เลิกลากันไปแล้วเขาสิมาเที่ยวมา มันมาบ่ได้
จักหน่อยสิเป็นเรื่องอีกเนาะ
โดย
ว่าคือเที่ยวไปหากันดูแท้ มีหยังอีก ว่าสิว่าสองคนก็สิกลับไปหากันอีกแล้วนี่ว่าซั่น
พ่อแม่เขาก็นี่อยู่เนาะ พ่อแม่เขาก็ดูแลอยู่ เขาสิให้มาแนวใด เขามาบ่ได้
ปัจจุบันนี้เจ้าอายุจักปีแล้วนี่
31
31 ปี
โดย เดี๋ยวเที่ยวมาดูพ่อแม่แล้วสิเว้ากัน
โดย
เรื่องกัน
31 ปี มีลูกสองคนบ่
โดย
อ๋อ มีลูกสองคน ชื่อแนวใดเกาะชื่อเจ้า
ชื่อหา
ชื่อหา
โดย
ชื่อก็ชื่อหาบัดนี้พี่น้องเอ้ย แล้วสิบ่หาผู้ใหม่อีกซะบ่ <laughs> หาจนมันได้ถูกใจหาจนมันได้ดีพู้นแหละเนาะ
โดย <laughs>
หาผู้ดีๆหั้นแหละผู้ที่ถูกใจหั้นแหละ
หาผู้มันคันถูกผู้ดีๆก็เราก็หยุดแหละเนาะ <laughs>
แม่น สาวหาอายุ31ปี เป็นแม่ฮ้างลูกสอง ชีวิตเราก็ ถือว่า แม่เลี้ยงเดี่ยวพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ดี ถ้าเกิดว่าคนสิเข้ามาเบิ่งมาชมนะถ้าเพิ่น เกิดความสงสารเลยก็เห็นอกเห็นใจเจ้าแบบนี้นะ เจ้าสิพอคุยกับเพิ่นได้อยู่บ่อายุประมาณเท่าใดเจ้าสิคุยกับเพิ่นหั้นนะ แบบ
อายุก็บ่อยากสำคัญปานใดเนาะขอแต่เป็นคนดี
อ๋อ สิเฒ่าสิหนุ่มส่ำใดก็ได้รุ่นน้องเลยเจ้ายังสิคุยอยู่บ่สมมุติรุ่นน้องแนวนี้
รุ่นน้องบ่ แล้วเราก็อยากอายแหล้วเนาะ <laughs> รุ่นน้องอะ
<coughs> คือสิยากเนาะ
มาคุยกับเราโดย
คือสิยากเนาะ
เราก็อายุแก่แล้วสิมาคุยกับเด็กน้อยมันบ่กล้าคุยนะ
แม่นๆแม่นๆ
จักเราสิเว้าแนวใด
บ่ แม่นบ่หนึ่งมาก็คือสิบ่มีดอกข้อยว่าคือสิเป็นไปได้ยาก
โดย โดย
ถ้าว่ารุ่นอ้ายรุ่นใหญ่แล้วน่าสิพอมี
โดย
ตัวนี้นะ40-50แนวนี้นะ
โดย
หรือว่า60ลงมาแบบนี้ น่าสิมี
โดย
เพราะว่ามีแนวใดบ่เพิ่นก็สิสงสารเดะแบบว่า เห็นอกเห็นใจเจ้าแบบนี้หั้นนะ
โดย
ที่ว่าเป็นแม่ฮ้างแม่เลี้ยงเดี่ยวแบบนี้
โดย คันเด็กน้อยคือสิบ่มีดอกข้อยว่า
หายาก
โดย
อยากหายากแหละ เออแล้วจะมีพิสังแหน่แบบว่าสมมุติว่าเพิ่นอยาก ติดต่ออยากเว้าอยากคุยให้กำลังใจเจ้าแนวนี้นะ
มีอยู่เฟซ LINE ก็มีอยู่
มีเฟซมี LINE นี่บ่ โอ้มีทั้งเฟซทั้ง LINE
แต่โทรศัพท์มันก็สิบ่สะดวกเนาะ มันรั่วมันเหลอแบตมันก็เสื่อมแล้วนะ
อื ม ลูกโยนถิ้มนำบ่หรือว่าแนวใด
คุยบางทีก็ บ่โทรศัพท์เก็บโทรศัพท์เก่าลูกมาใช้
โอ้เครื่องเก่า
แล้วมันรั่ว แบตมันเสื่อมมันก็แบตยังหลายอยู่ก็มันบัดมันอยากดับมันก็ดับมบไปเลยนะ
โอ้แบบเบิดจากเบิดก็เบิดไปดื้อๆเนาะ
โดย โดย
อืม
เดี๋ยวสิว่า เอ้ยบ่อยากคุยนำบ่อยู่ดีๆก็ว่างไปแบบซี้นะ
แม่น
โทรศัพท์เรามันบ่สมบูรณ์เลย
โอ้ โทรศัพท์ก็เพราะโทรศัพท์บัดนี้สิเป็นคือคนโทรศัพท์ <laughs> โทรศัพท์ก็อยากรั่วคือคนนี่ <laughs> จะแม่นสะเนาะชีวิต โอเคพี่น้องได้แต่เป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะสาวหา จะได้ก็สู้ๆต่อไป
โดย
เนาะ ถือว่า เราก็ผ่านอิหยังมาหลายอย่างพี่น้องเอ้ยสำหรับการใช้ชีวิตคู่ นะผ่านความทุกข์ความลำบากมาหลายความเจ็บความปวดแล้วก็ เฮ็ดให้ได้แบบเจ็บช้ำน้ำใจหั้นแหละก็แม่น ย้อนผัวแบบ บ่เป็นผู้นำครอบครัวหั้นล่ะ ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตก็คือเลี้ยงลูกลูกก็ยังน้อยอยู่หั้นนะ แต่ว่ากินนมเจ้าของบ่ลูกนี่ยังบ่ได้กินนมเพิ่นเนาะ
กินนมแม่
ตัวที่เปลืองที่สุดก็คือซื้อแพมเพิร์สเท่านั้นเนาะ
โดย
หากะ10 เดือน11 เดือนแม่นบ่ลูกเจ้านะ
โดย
ยังบ่ฮอดปีเนาะ กลางคืนก็บ่ได้ให้บ่
มันก็บ่ค่อยตื่นดอกกลางคืน
ยาน่ะคือสิไว้ให้ลูกบ่อันน่ะเป็นพวง
โดย <laughs> มันหัวลมออกแล้วเริ่มบ่สำบายหยังนี่แหละ
อ๋อ โอเคพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้ รบกวนเพิ่นไว้ส่ำนี้เลยเนาะแล้วก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนถ้าเกิดว่า FC คนใดเนาะเข้ามาเบิ่งมาชมเด้ออยากเว้าอยากคุยเนาะหรืออยากให้กำลังใจเพิ่น เรื่อง ใดก็ตามแต่พี่น้องเอ้ยก็ทักมาเนาะเฮาก็ยินดีที่จะเป็น สื่อให้เด้อเนาะทักมาเฟซออนไลน์ขึ้นอยู่ในหน้าจอนี่ละ เนาะแอดมาพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้ขอเฟซขอไลน์เพิ่นให้แล้วก็ทักมาจิมาคุยมาเว้าเอานะให้กำลังใจเพิ่น ส่วนว่าสิเป็นผู้บ่าวผู้สาวหรือสิอิหยังก็แล้วแต่อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับ คนสองคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่จะเว้าสิคุยกันนะเฮาก็ได้แต่ทำหน้าที่เป็นสื่อให้อย่างเดียว จังได๋ก็เป็นกำลังใจเจ้าเด้อสาวหาเด้อ
โดย
สู้ๆขอให้โดยว่ามันผ่านพ้นไปไวๆเนาะหรือว่าปัญหาที่ผ่านมาก็ ต่อไปก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตว่าซั่นซะ
โดย
คนเฮาน่ะคันกะสิเป็นเนื้อคู่กันน่ะ ถ้าถึงสิเลิกกันไปก็ต้องกลับมาหากันคือเก่าหั้นล่ะ
โดย
เขาเรียกว่าพรหมลิขิตเด้ถ้ากลับมา
โดย
เจ้าก็อยากให้มีพรหมลิขิตอยู่บ่
ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
กับคนนี้หั้นน่ะ ในใจเจ้า
บ่ต้องสิอันนี่แล้วค่ะว่า อยู่กันมาตั้งหลายปีคันมาเป็นบัดเดียวเนาะ
โดย
เปลี่ยนก็เปลี่ยนบ่ได้ถ้าเขานี่เขาก็ต้องคิดและตั้งแต่แรกพู้น
อันนี้เราก็เป็นแบบผู้หญิงบ้านๆพี่น้องเอ้ยถ้าเกิดว่ามีเงินมีทองแน่ ไปแบบว่าปรับเปลี่ยนปรับปรุงเจ้าของแต่งตัว งามอยู่แล้วเจ้าก็ดี ก็มีราศีขึ้นมาแล้วแหละนี่
สิเอาหยังไปปรับปรุงตัวเองเนาะชื่ออันหนึ่งขาดอันหนึ่ง
<laughs> โดย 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 โดย
ชีวิตครอบຄົວກໍຍັງທັງຍາກແລ້ວ
เนาะ บ่ว่ากันบ่ติกันนั่นแหละ สู้ๆ ต่อไป
โดย
เนาะ เป็นกำลังใจให้ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่า สบายดี สบายดีสาวหาง โดย สบายดี